สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Lung num ก็จะมี เหรียญดีอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเหรียญนี้นะครับ มีความสวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ มาดูรายละเอียดเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อนวโลหะนะครับ เนื้อละวะ รูปทรงนะครับ เป็นทรงรูปไข่นะครับ ขอบนะครับ ขอบของเหรียญนะครับ เป็นยกขึ้นนะครับ เป็นลายกระหนกนะครับ รอบทั้งเหรียญนะครับ ตรงกลางนะครับ มีรูปพระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อนะครับ นั่งในอริยายองนะครับ ปริกรรม ประคำนะครับ ปริกรรมกับธรรมประคำ ข้างบนนะครับ เขียนว่า หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ นี่ครับ ซ้ายและก็ขวานี่ก็จะมียันนะครับ ใต้ชื่อหลวงพ่อนะครับ ซ้ายขวา ด้านซ้ายล่างนะครับ เขียนว่าวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ ใต้หลวงพ่อนะครับ ก็จะมียัน4ตัวนะครับ เรียงกันอยู่นะครับ นี่ครับ ซึ่งต้องบอกว่าเหรียญนี้นะครับ มีความสวยงามเป็นพิเศษเลยนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ ออกที่วัด ใหม่โนนระเวียงนะครับ ใช่ครับ ซึ่ง ชื่อรุ่นนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ ด้านหลังนะครับขอบนะครับจะยกเป็นสันนะครับ ยกเป็นสันนะครับรอบนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะเป็นยันพุทธเจ้านะครับ ข้างบนนะครับเขียนว่ารุ่นพิเศษนะครับ ด้านซ้ายนะครับเขียนว่าวัดใหม่ โนนระเวียงนะครับ ส่วนด้านขวานะครับเขียนว่าอำเภอด่านขุนทด ใต้เหรียญนะครับเขียนว่า2534 2534นะครับ ซึ่งเป็นปีที่สร้างนะครับซึ่งออกที่วัด ใหม่โนนระเวียงนะครับ ก็ต้องบอกว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่นะครับ เนื้อหาดีนะครับ ขอบตัดนะครับก็จะเป็นแบบออกธรรมชาตินะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็เป็น เหรียญดีนะครับแล้วก็สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ ปลุกเสกไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ คลิปหน้านะครับเรามาติดตาม ว่าลุงจะนำเหรียญอะไรมาให้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ คลิปถัดไปนะครับเราไป ติดตามกันนะครับเป็นปีหน้าเลยนะครับ เป็นปีหน้าเลยปีก็ เป็นปีใหม่นะครับปีพ.ศ. 2565นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ